คลิปในวันนี้ก็จะเอาเป็นย้อนวันวานของอภิศาส day เก่านะครับ ก็ถ่ายในวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ตัดไปตัดมานะครับ เล่นกับเพื่อน ในขณะที่เล่นกับเพื่อนก็ถ่ายไปด้วยนะ ปัจจุบันนี้ map ที่เล่นอยู่ก็คือ O อภิศาส day นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะด้านล่าง ใครจะเล่นก็ไปเล่นได้นะครับ อันนี้รับชมวิดีโอผมก่อนนะ โอเค
ไม่ได้เต่า คิดถึงมาก คิดถึงเหลือเกินเต่าแบบนี้ เต่าที่ไม่สามารถวิ่งตอนเป็นคนแล้วผลักได้ คิดถึงเหลือเกิน ภูเขาไฟ เจอภูเขาไฟ ได้เต่า แย่จังวันนี้เกลือจัง เกลือมาก ขุดไหมอ่ะ อ้าวขุดดิ โอ้โหเท่มาก ด็อกเพียโล โอ้โห โอ้เฉียดท่า อีกี้อ๋อเหี้ยอีกี้ ก็คุยคุยคุยผ่านคอมเลยไม่ได้หรอครับ คุยผ่านคอมอ่ะ ไม่ต้องใช้หูฟัง แล้วเสียงก็ปิดเสียงเกมเงี้ย เปิดไปหน่อยก็ได้ ภาษาเอเดอร์แมนนะ เอาบอสปิดไมค์เถอะ ใครแหละจริงๆเอาน้ำมาข้างล่าง ลุยลุยลุย ลุยลุย ทันบอสทัน มาละวันนี้มาละ ไปละเจอกัน
Anything type beats on the beat, bitch. Who the fuck is calling me? Anything type beats.